ก็สวัสดีชาววันพันแมนกันทุกคนด้วยนะครับห่างหายไปนานเลยนะครับ ตอนนี้ก็คือยังไม่ว่างอยู่นะ ผมแวะมาอัดคลิปแป๊บหนึ่งคลิปนี้จะเรียวๆหน่อยนะ อาจจะแบบ ไม่รู้ว่าจะลงวันไหนด้วยนะทุกคนก็ไม่มีเวลาตัดจริง ๆ แต่ว่าวันนี้มันไม่ได้มันต้องอัดคลิปนะครับ เพราะว่าผมนั้นจะมาสุ่มรูนนี่นะครับ เป็นรูน สนามแรงบิดใช่ไหมผมมีตั๋วอยู่ 400 นะครับ สาเหตุที่จะต้องสุ่มนะครับ นั่นก็คือผมจะมา อัพอันติรูนสนามแรงบิดกันนะครับทุกคนนี่นะวันนี้เราได้แน่นอนนะ เพราะว่าผมเก็บคริสตัลมายานะครับ ก็คือเก็บได้ใกล้จะครบแล้วนะครับ เก็บได้ใกล้จะครบแล้วอยู่ไหนวะ ก็อยู่ตรงนี้นะครับ นี่ผมมีอยู่ 229 นะครับ แล้วถ้าผมสุ่มกิจกรรม ในวันนี้ไปผมจะได้คริสตัลมายาอยู่อีกประมาณ 20 ชิ้นนั่นเองนะครับ เป็นกล่องลูกบาศก์ตรงนี้นะ ผมก็จะแลก อันติรูนบิดเบี้ยวนะครับ สนามแรงบิดนั่นเองนะ ก็จะทำให้พลังผมเยอะขึ้น มากๆเลยนะ ตอนนี้อยู่ที่ 82 ล้านนะครับ เราจะมาแตะ100 ล้านด้วยกันนะครับ ใกล้แล้วนะครับ ใกล้แล้วผมคิดว่าอัพสนามแรงบิดเนี่ยก็คือน่าจะขึ้นประมาณสัก 85 ล้านเลย 85 ล้านแน่นอนครับทุกคนเลยแน่นอนนะ ก็มาดูกันว่าจะ ไกลแค่ไหนนะครับสาเหตุที่ผมจะอัพก็คือผมจะฟาร์ม กิจกรรมนะครับ กิจกรรมนี้ให้มันครบ 600 พอดีนะครับ แต่ว่าผมมีแค่ 400 นะ แต่ผมคิดว่าผมน่าจะถึงอยู่นะ น่าจะถึงอยู่ ผมก็จะมาฟาร์มในรูนตรงนี้แหละนะครับ นี่นะครับ ฝึกฝนมายา แต่ ประเด็นคือผมไม่ผ่านด่านมายาด่านแน่วแน่นะครับ ด่านแน่วแน่ตรงนี้นะครับ ก็คือยังอยู่ชั้นที่ 17 อยู่นี่ ก็คือไม่ผ่านนะครับบอสมันโหดมากนะ แต่ถ้าพลังผมเยอะเนี่ยน่าจะผ่านอยู่นะครับ ทุกคนก็ พยายามฟาร์มนะครับ แค่แบบ ด่านฝึกฝนลมนะครับ รูนสายลมนี่ก็คือยังไม่ผ่านครบนะด่านอื่นผ่านครบหมดแล้วนะครับ แล้วก็ตรงคมดาบหรือดาบแดงของเราก็น่าจะฟาร์มได้อีกเยอะอยู่นะครับน่าจะได้ตั๋วมาสุ่มอีกเยอะอยู่นะครับ ก็คาดว่าน่าจะถึง 600 นะครับ ไม่ถึงก็อาจจะยัดเพชรประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีซื้อเพิ่มได้ด้วยนิดๆหน่อยๆนะ ก็ขอให้ถึงแล้วกัน โอเค มาเรามาสุ่มกันเลยนะครับ ว่าจะได้สีทองเยอะไหมนะครับ ก็ไปกันอย่างรวดเร็วเลยแล้วกัน ไปครับ ครั้งแรก ไม่ค่อยได้เท่าไหร่ ครั้งที่สอง มาแล้วครับ ครั้งที่สาม โอ้โหยังไม่ออกแผ่นสีทองเลยครั้งที่สี่ เกลือจัด ครั้งที่ห้ามาแล้วครับสีทอง ครั้งที่หก ครั้งที่เจ็ด เราไม่ได้ไม่เป็นไรนะไม่ได้ซีเรียสนะมาอีกแล้วครับ ครั้งที่แปด ครั้งที่เก้า ครั้งที่10 สีทองไม่ค่อยออกเลยนะ อยากได้สีทองจัง ปุ๊บไม่ออกครับ แต่ว่าซีเรียสนะ อยากได้สีม่วงมากกว่านะครับ ส่วนมากสีม่วงมันจะไม่ค่อยครบนะ มันจะใช้เยอะกว่านะ สีทองเราแบบไปฟาร์มเอาก็ได้แล้วนะไม่ได้ซีเรียสอะไร นี่ โอ้โห ไปอย่างรวดเร็วครับ ตอนนี้ตัวเหลืออยู่200เหลือว่าเหลือเยอะอยู่นะ ไม่ใช่น้อยๆนะ200นี่ สุ่ม อีก20ทีครับกว่าจะหมด เรายังมีโอกาสได้สีทองมาเรื่อยๆครับ สีทอง ออกน้อยแต่ว่าก็ยังออกอยู่นี่นะครับ สีม่วงก็ออกอยู่นะครับ โอเค พลังมันเพิ่มขึ้นเยอะมากนะ เดี๋ยวเราจะมาอัพตรงนี้ด้วยนะ แต่ผมอาจจะอัพหลังคลิปก็ได้นะ หลังคลิปค่อยอัพนะครับ ผมจะอัพแค่ ulti rune ก่อนนะครับ แต่ไอ้พวกยิบยิบย่อยๆ ตรงนี้มันก็เพิ่มพลังได้เยอะมากเหมือนกันนะครับ โอเค เหลืออีก8ครั้ง บาย ฟึบ ฟึบ สำหรับสายเซิร์ฟเวอร์641ก็ เดี๋ยวรอวันเสาร์นะครับ เดี๋ยวผมจะว่างจริงๆวันเสาร์นะ แต่ว่าวันนี้คือไม่ได้จริงๆนะ ผมแอบมาแป๊บหนึ่งแล้วกันนะครับ แต่ไม่มีเวลาตัดหรอกคิดว่านะ ก็น่าจะลงวันเสาร์เหมือนเดิมนะครับทุกคน โอเค หมดเป็นที่เรียบร้อยครับ สุ่มไป114ครั้ง โอเค เรามารับกิจกรรมกันเลย ปึ๊บ ครบแล้วครับ นี่เราได้หินปลุกตื่นรูนมาด้วยนะครับ คริสตัลมายาด้วย โอเค แต่ใจจริงคืออยากได้ลูกบาศก์อีก20นะครับ แล้วก็หินปลุกตื่นรูนอีก2ชิ้นนะครับ ถือว่าดีมากๆเลย เรามา ซื้อก่อนแล้วกันนะครับ ซื้อก่อนแล้วกัน การ์ดรูนถาวร ซื้อไปเลยครับ ปึ๊บ เรียบร้อยนะครับ แล้วเราก็ มา ปลุกตื่นรูนกันเลย มาทุกคน ถึงเวลาแล้วนะครับ กด ปลุกตื่นไปเลย เพิ่มขึ้นมานิดเดียวเข้าไว้ตรงนี้นะครับ แต่ว่าตรงฝั่งนี้จะเพิ่มขึ้นมาเยอะอยู่ แต่เรายังไม่มีนะ ไม่มีแต่ไม่เป็นไรครับ อยู่ใน อันนี้เรามีอยู่ อยู่ในกระเป๋าเรามีอยู่ เดี๋ยวขออัพตรงนี้ก่อนนะครับ ปึ๊บ ขึ้นมานะครับ เราจะทำรูนเป็น เลเวล2โอเค เป็นเลเวล3นี่หว่านะครับ มา เรามีไม่เยอะนะ น่าจะมีอยู่ประมาณ2ชิ้นเองมั้ง2ชิ้นเองนะครับ ทีละชิ้น ทีละชิ้น อันแรกเอาเป็น อันติก่อนแล้วกัน ปุ๊บ อันที่2เอาเป็น อะไรดีครับทุกคน เอาเป็นต้าน คนต้านทานแล้วกันปุ๊บได้2ชิ้นพอนะครับ เรายังขาดอีก1ชิ้นอยู่ แต่ว่าผมคิดว่าน่าจะ ได้เยอะอยู่นะ โอเคมา ฝังเข้าไป ปุ๊บ1.8 ล้านครับ พลังเด้งมา45 ล้าน แล้วก็อีก1.8 ล้าน ปุ๊บโอเค46 ล้าน เดี๋ยวเราไปแยก พวกนี้ก็ได้นะ พวกนี้ได้อยู่นะ แต่ว่าต้องไม่ให้ซ้ำนะ อัญมณีจะต้องไม่ซ้ำเรามี ของคืบหน้านะครับ แล้วก็ของ ปลด damage นะครับปลด damage โอเค เราจะเอาแบบเอาอันหัวลงมาดีกว่า มีไหม อ๋อนี่ไงนะครับ มีหัวลงอยู่ ถอดออกเลยครับ ปึ๊บ แล้วขอแยกได้ไหมล่ะ ขอแยกหน่อยแล้วกัน เอาฝังไป1 เม็ดก็พอนะครับ แล้วก็ มาใส่ตรงนี้อีกครับ ปึ๊บ นี่ขึ้นมา46 ล้าน แล้วเราก็ตีบวกให้มันด้วย ตีบวกอีก1นะครับ500,000เป็น87 ล้าน โอ้โห ขึ้นมาโคตรเยอะ เดี๋ยวไปอัพอีกนะครับ น่าจะแบบ88 ล้านได้อยู่นะ โอเค ก็ประมาณนี้ครับ มาดูอันดับกันเลยดีกว่าครับ โอเค อันดับ25แล้ว โอ้โห อันดับ25แล้วเราจะไป top 10ด้วยกันนะครับก็หลังรวมเซิร์ฟนี่โอ้โหขึ้นมายากมากนะ แต่ผมว่าผมทำได้นะ ก่อนรวมเซิร์ฟนี่คือใกล้จะแตะ top 10แล้วนะครับทุกคนแบบเสียดายมากเลยนะ ผมคิดว่าถ้าไม่รวมเซิร์ฟนี่ผมอยู่ top 10นานแล้วนะ <laughs> แต่ไม่เป็นไรครับ รวมเซิร์ฟก็ถือว่ามันดีนะครับ ก็คือแบบท้าทายดี โอเคนะครับ ส่วนตัวละครนะครับก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ได้ยินว่าวันนี้มีแบบปล่อยตัวละครใหม่ของเซิร์ฟจีนมาด้วยนะ เป็นกาโร่โอ้โหไม่รู้จะเอาตัวอะไรนะ แต่ว่าผม ฟาร์มฟูบุกิก่อนแล้วกันนะครับ ใกล้จะ5ดาวเหลืองแล้วนะครับ ตรงนี้ก็น่าจะโหดขึ้นมากนะไอ้ผมจำไม่ผิด5ดาวเหลือง5ดาวม่วงนี่พลังไม่ขึ้นนะ แต่ว่ามันจะเก่งขึ้นมากอยู่นะครับ ทุกคนก็น่าจะเก่งขึ้นมากอยู่ ก็รอฟาร์มไปเรื่อยๆครับ ไม่ได้รีบนะครับ ก็ยังไม่มีตัวใหม่มาปั้นนะครับ มาลองสักเกมหนึ่งดีกว่าครับทุกคน ลองสักเกมแบบสายลมและแสงแดด ลองกิวนะครับที่พลังอันดับ2ของเรา มาดูว่าจะเป็นยังไง มาเข้าเกมมาครับเราเร็วกว่าอยู่แล้วครับ แล้วโอ้โหดูเจนอสไม่ติดนะครับ ไม่ติด passive ของฟูบุกินะ แต่ไม่เป็นไรครับ พลังเราเยอะกว่าน่าจะแรงอยู่แล้วไล่ ulti จากแฟลชประกายแสงไป ขอแค่แฟลชเขาไม่ได้ไล่ ulti นะเจนอสไม่ได้มีผลอะไรนะ เพราะว่ามันไม่มีไล่ ulti อยู่แล้ว ก็คือฟูบุกินี่แก้ทางแค่แฟลชตัวเดียวเท่านั้นนะแฟลช ulti มา ปึ๊บ เราได้ไล่ ulti อีกหนึ่งครั้งไหม โอเค ไม่ได้ไล่ ulti ครับ เรา ulti ไปแล้วแบบแฟลชประกายแสง 28 ล้านนะครับ ขอแค่ติดบทขยี้ก็พอนะ เอ้า เดี๋ยว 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 กูจัดตัวอะไรของกูเนี่ย เดี๋ยวนะ ผมไม่ได้จัดทีมแบบนี้นะเนี่ย ลืมดูทีมตัวเองเลย จัดทีมอะไรของมันวะ โอ้โห แฟดได้แลนติ โอ้โห ไม่เป็นไรครับ มาดูกันว่าจัดทีมแบบโง่ๆแบบนี้แล้วมันจะชนะไหม ไล่ ulti ไปอีก 27 ล้าน โอ้โห โคตรเบา แล้วฟูบุกิเราได้ ultimate ครับ รูมไป พายุข้างไป 22 ล้านครับ แต่ว่าติดชำนาญ ติด พายุลมดีกว่านะครับ ติด passive ลม บุ้มไป ติดชำนาญไม่ย่อท้อ2ตัวแล้วครับสำหรับฝั่งสายลมและแสงแดด แล้วก็ ไล่ ulti ไปอีกหนึ่งทีแล้วกันนะ มาเลยครับ เรามีดาบแดงนะครับ ดาบแดงยังไม่ออกนะครับขอไล่ ulti ไปก่อน 67 ล้าน โอ้โห เริ่มแรงแล้วนะครับ แล้วตายไปเลยครับสำหรับเจ้าว่าเด็ก ยุงตอนนี้ติดโล่ชำนาญไม่ย่อท้อแล้วเจนอสก็หายไปอีกครับ ที่จริงแล้วเขามีตัวอย่างราชาซีฟู้ดนะ แต่เขาซ่อนตัวไว้ <laughs> อาจจะไม่ให้ใครรู้นะ แต่ผมรู้ โอเค แล้วก็ไล่ ulti ไปอีกหนึ่งทีครับ จากไฟประกายแสง ถือว่าแรงขึ้นเยอะเลยนะ ถือว่าเริ่มแบบห่างกันมากๆ จะต้องดูราชาเขาก่อน ราชาเขาอาจจะแบบ ซุ่มไง น่าจะโหดมากๆเหมือนกันนะครับ โกเกสึหายไปแล้ว แต่แค่แฟดตัวเดียวนะครับ โดน ultimate แฟดประกายแสงไป หายไหม หายไหม เรียบร้อยครับ โดนระเบิดของพายุลมเราไป damage ฟูบุกิ 53% ก็ เริ่มจะเป็น damage หลักจริงๆแล้วนะครับ ขอแค่ 5 ดาวเหลือง 5 ดาวม่วงนี่คือ น่าจะแบบ damage หลัก มากๆเลยนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้นะ ก็พลัง rune ที่ผมได้มาก็คือรวมทั้งหมดแล้ว 29 ล้านนะ แต่ผมอัพนิดๆหน่อยๆก็น่าจะ 30 ล้านนะครับ จาก rune แค่ จากฟังก์ชันนี้ฟังก์ชันเดียวนะ โอ้โห โหดมากๆเลย โอเคสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม